สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ TCG PlayGround Channel การ์ดเกมเก่าที่คนเล่นไม่กาวใช่ไหมครับแอดโฮ
ใช่ครับ ดีไหมใช่ครับ
เฮ้ยเออเสียงให้มันได้ยินหน่อยนานๆทีเราจะได้มาถ่าย ถ่ายในที่ดีๆเนาะ
ใช่ที่ดี
เออถ่ายในที่ดีๆนะกับ deck ดีๆอ่ะ
ๆใช่
พอดีว่าอีกฝ่ายเขามีกรอบทองผมก็อยากทองกับเขาบ้างนะนะ
อืมมันทองคนละแบบครับอันอันหนึ่งทองกายภาพอีกอันทองแบบ up level
เฮ้ยมัน secret นะน้องนะ
ไม่ไหวเลยนะฮะก็พบกับของใหม่ Hades สีม่วงและ
และ
Sector ที่เก่ามาหน่อย
เฮ้ยแต่มันเก่งอยู่
<laughs> แต่มันยังเก่งอยู่ยังเก่งอยู่โอเคฮะ
มาเริ่มเลย
สิบเอ็ด
เฮ้ย
สี่
เฮ้ยขอเริ่มก่อนโดยไม่ดูเลย
เฮ้ยดูมือก่อนก็ได้
จัวก่อน โอ้ยฮาเดสฟอยนะฟอยนะ
<laughs> ขึ้นมือได้ยังไง
เฮ้ยมันอยู่มือแรกหนึ่งสองสามหนึ่งเมตรคนนี้ขึ้นมือ
ครับ
คิดว่ามันจะจบอย่างนั้นเหรอ
ใช่ เฮ้ย
เลม่วงเลม่วงอะ
โอ้ย
โอ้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  ได้หนึ่งเม็ด
โอ้ยเขาแพร่งเขาแพร่ง
เฮ้ยแล้วคนนี้มันไม่ได้ผูกโม่โดยไอ้นี่ด้วยอ่ะ
เอ้าชื่อเลฮาเดสหรือเปล่าอะ
เออ แหวผ่านแล้ว
อ๋อครับรอ โชว์ไปดิเราต้องโชว์ไปดิไปเลย Sector นะฮะ
โอ้ย
จ่ายสองลง เฮ้ย โอเค battle เลยดีกว่า
เฮ้ย
เราไม่ใช่การเราอะไรเรียกว่า contact ยุคเก่านะฮะไป
เฮ้ย
กดสองเขานะฮะได้หนึ่งคอ
ไม่แฟต
ไม่แฟดเหมือนกัน
ไม่แฟต
จำทำไม
ใจสอง ทิ้งมาหนึ่งใบหน่อย
อืม
สองเท้าสองไม่เสิร์ฟ
เออผมยกได้ไปเลยนี่ ยังตีอยู่ครับผม
ไม่แฟต
หนึ่งซิมโบ
เว
ผ่านเลย
ดูเฟส เฟสนะ
โอ้ย อืม
มาชาร์จทอนหนึ่งให้หน่อย เออไม่มีจอบเวท
เฮ้ยทำไมไม่ชื่อจอเบ้ล่ะโอ้ย เฮ้ยไม่กลัวหรอกนะไอสิ่งนั้นอ่ะ
เฮ้ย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  มิงอ่ะมิง
มิน
อย่างนี้ดีกว่า
ดีกว่า
ไหนๆเขาก็ไม่กลัวแล้ว
เฮ้ย
แท็กเตะ
เชิญครับ
ตี โม่สองโอ
โอ้
้
ย
ยมาอะไรตอนนี้
โอ้
เสียใจเป็นอย่างยิ่ง
อืมแล้วไงต่อ
แฟดไหมครับ
ไม่แฟดครับ
ไปทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะไม่แฟดละกันหนึ่งเจมมา
เฮ้ยเข้าครับผม
ผ่านเลย
โอ้ไปเลยคอดอรีเฟรช
พลาดไปนิดนึงอ่ะ
เฮ้ยมาแล้วไม่กลัวแล้วฉันไม่กลัวแล้ว
เฮ้ย พูดหน่อยดิ
เฮ้ยนี่เลย
เฮ้ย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 ทำไรทำไร
ทำอะไรก็
อย่า
ต้องดูตามมือใช่ครับมันต้องเล่นอย่างนี้แหละ
อย่า
ตีมันคอเยอะๆอย่างนี้ชอบไหมล่ะ
เอ้ ย
สองเวครับได้อ๋อกระเด็น อืมหนึ่งครับ บวกเขาบวกคอ
ไม่แฟต
ไม่แฟดด้วยหนึ่งเจม
ได้เลย
เฮ้ยมีตั้งเยอะ ถอดเท่าไหร่
สองครับพอสองเมตร
โอ้ยกระจอกมากเลยนี่
โอ้ยก็รูปมาเสียใจจริง
กระจอกจริง
ไม่แฟต
หนึ่งเจม
แหว
ผ่านเลยครับ
พอรอ
คอขนาดนี้จะถอดได้ไหมอ่ะถอดได้ไหม
เออโอ้ ถึงเวลาไปหรือเปล่าพ่อหนุ่ม
เฮ้ย
เขาถึงหกแล้ว
เขาถึงจะทำอะไร
ถึงเดินเดินทืน
ขอ อะไรนะ อะไรนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โหโหโห
อะไรนะ
มันเยอะจริง
อะไรมันจะเยอะขนาดนั้น
ความรู้สึกดีๆ ข้าวแสนดี
ดี
ดีดีดี
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตอนนี้ ไม่ใช่ข้าวนะหมายถึงตอนเนี้ย
เอ้ยทำไมยังไม่ดี
โอ้ย
ขอสี ขอชาร์จหน่อย ตัวสอง ก็ อัญเชิญได้
ไหนไหนเชิญอะไร
เชิญใจหนึ่งไหม เชิญฟรีเปล่า
ใจหนึ่งใจหนึ่งว้าว
อยากฟรีเหลือเกิน
ไม่ได้หรอกนะ
อยากฟรี เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ลงสด
อ๋ออ๋อแต่ไม่จ่ายหนึ่งใช่ไหม
จะจ่ายนี่ไงจ่ายจ่ายจ่าย
อ๋อจ่าย
จ่ายคือมือจาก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 มือ
อ๋อจากมือไม่ใช้ใช่ไหมไม่ใช้
โมสองโมสองโมสองติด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 บวกหนึ่งเขาหน่อย
ไอหมานี่ก็เป็นจอมเวทอย่างนั้นเหรอ
จังหวะหนึ่งไปอย่างนั้นเอาไมดิเฟสไปดิ
เฮ้ยมาแล้ว
ก็ปึ๊บจ่ายจากแอนวอล์ก อืม
อืม
เข้ามา
เข้ามาเข้ามาแล้วไงต่อ
ทิ้งหมดมือ
จ้า
สี่ใบ
สี่ใบ
แล้วก็คายโฮ
เฮ้ย
โอ้เอนเทอร์ด้วยขอชาร์จก่อน
โอ้
แฟนไม่แทดอ่ะ
โอ
จะสี่ใบ
ไปเกิดเลย
โอ้ ไม่มีคอแล้วใช่ไหม
ไม่มีคอแล้ว
โอ้รู้สึกดีจริงๆ
คอเยอะขนาดนี้ก็ไม่รอดอยู่ดี
โอ้เซ็ตเลยอ่ะ
รู้ไม่รู้
ลำแสง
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 ลำแสงแล้ว
ลำแสงที่คาดดวงตา
ไปแล้ว
ทิ้งหมดมือ ขอจั่วสี่ อ่ะเวลสองสามลูกสามเม็ดรีเสิร์ฟไปแทส
เออ
สองเกมอ่ะ
ไม่แฟดครับ
ไม่แฟดด้วย
เศร้าร้ายเลย โมจะทำงาน
อะไรนะ
เบิร์ดตรงนี้ เบิร์ดตรงนี้
ไม่ให้ทำ
ตรงนี้
ไม่ให้ทำ
เคยเซตไว้ต้องทำแล้วล่ะ
แหว
ไหนดูซิถ้ามันไม่มี manifest แล้วมันทำยังไง
เอ้ยทำอะไร
เมื่อเสีย life จะเปิดเบิร์ดครับหรือว่าโคลินเขาหกเอ้ยคอร์สบวกขึ้นก็ใช้งานได้เหมือนกัน
ครับผม อืม บอกว่า
ครับจั่วสองได้เด็ก จากนั้น
วัดจัว
เมื่อเชิญโจมตีใช่ใช่ไหมทำการเช็คครับผม
ว่า เช็คอะไร
อาจจะเป็น trigger check อ้อฮิตนะลบหมื่นห้าครับทั้งบอร์ดแล้วก็เหลือศูนย์จะตาย
หมื่นหก
อ้าวไม่ตายซะงั้น
ไม่เห็น แหว แต่เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
เมื่อสูญสลาย
ยังไม่หมดอีกเหรอ
มีคนรีฟิล ทำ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 
เพลงนี้เอง
จ่ายหนึ่งเพื่ออัญเชิญ
ใจหนึ่ง
จ่ายหนึ่งเพื่ออัญเชิญ อย่ามา zero counter นะ
โอ้ย
อ่ะอัญเชิญมาจากแทส
ครับ
ไร้สี
ไร้สี
ฮาเมแทช เอ้ยฮาเมรีเซิร์ฟรีเซิร์ฟเซิร์ฟโทษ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 
โอ้ย
แฟดหรือไม่
ไม่แฝดแล้ว
ตีต่อหน่อยสิ
เชิญเลย
หนึ่งเกมแฟดหรือไม่
ไม่แฝดครับ
ใจสาม
อะไร
หมา
มาหา
จุบหมา
ชุบมาหา
หมาแฟดไหมครับ
ไม่แฝดครับ
โมสองโอ้ไม่ติด
โอ้
ไม่เป็นไรตีอยู่หนึ่งเกม
เออ เออ เข้า
มา
ตาย หมดแล้วโว้ย ยังไม่เล่นเลยเร็วจังของใหม่อะไรเนี่ย
นี่ไงมันเขาหกแล้วไงเฮ้ยเขาเจ็ดแล้วมันก็ไม่รีเฟรชได้
อ๋อ
เออสูญสลายไงคุณทำลายบอร์ดผมอะ
อ๋อ
ก็ต้องมาแล้วป่ะ
เก่งอ่ะดุจริงๆเลยฮาเดสของใหม่ ครับผม โอเค
ก็ไว้โอกาสหน้ามาพบกันใหม่ในคลิปที่มันดีกว่านี้ป่าวะไม่รู้
นี่ก็โอเคแล้วโอ้โหอย่างโหดเลย จริงๆมันก็สุดแล้วเนี่ย
เออ
ไม่ทันไม่ทันมันเร็วมากมันเร็วมากแค่นั้นนะฮะ
อ่ะส่วนเล็กๆก็เดี๋ยวไว้เจอในคอนเซ็ปต์
อืมโอเคเดี๋ยวเจอกันครับ เดี๋ยวพี่กิกิทำให้ เจอกัน
จ้ะ บ๊ายบาย